นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งพี่น้องจ้ะ มื้อนี้เอาแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ เราไม่ต้องเอาดอกเล็ก ใส่ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวพี่น้องจ้ะเนี่ยเห็นป่ะจ้ะ อุ้ยตรงโน้นก็มีค่ะ อยู่ตรงโน้นก็มี ตรงโน้นอะ ตรงโน้นนะพี่น้องก็มี เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนเนาะ สวยงามมาก จ้า เห็ดปะการัง นี่ สวยงามมากเลย อืม วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อจ้า วราพรจะพาพี่น้องไปเลาะป่าอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้อง อุณหภูมิสามองศา ก็จะพาพี่น้องเดินทางไกลไปหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าพี่น้อง อยากจะไปหาเบิ่งว่าใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้ว เห็ดดำขาเหลืองมันจะยังมีอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยววราพรสิพา พาพี่น้องไปเลาะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเดินทางไปนำกันจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่ ที่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปกันเลยค่ะ วราพรพาพี่น้องมาฮอดป่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเลยนี่มื้อนี้ มื้อนี้อากาศเย็น พอมาถึงป่าเนี่ย อุณหภูมิน่ะสององศาพี่น้อง ไปเฮาไปลุยนำกันเลยจ้ะ ไป ไปย่างหาเบิ่งว่าจะมีเห็ดบ่ ไปเลยจ้า พอเดินเข้ามาในป่าก็จะเห็นแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ตรงนี้อ่ะมันจะมีเป็นดอกเล็กๆ เป็นทางอยู่จ้ะพี่น้อง นะ เบิ่งเลยจ้ะ อันนี้เป็นทางอยู่ เยอะมากตรงนี้อะ มันสิเป็นทางยาวไปพุ่นพี่น้อง <laughs> วราพรให้เบิ่งเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ บ่รู้ว่ามันสิใหญ่บ่ นี่ เพียบเลยค่ะพี่น้องจ้ะ อากาศมันหนาวแล้วก็คงจะแบบว่า คงจะบ่ใหญ่แล้วเนาะ บางดอกจ้ะจังซี้ แบบนี้ก็เอาได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เยอะมากเลยจ้ะ <laughs> อยู่ตรงเนี้ย เป็นกอๆ <laughs> เป็นกลุ่มเป็นกอเหมือนเดิม เห็นไหมจ้ะพี่น้อง มันเป็นกลุ่มเป็นก่อเป็นทางไปจ้ะ พี่น้องจ้ะ นี่ตรงเนี้ยเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะหาเลือกเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งพี่น้องจ้ะ มื้อนี้เอาแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ เราไม่ต้องเอาดอกเล็ก <laughs> ใส่ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ไหนนะ นี่ เห็นอยู่ ตรงนี้กับ พี่น้องจ้าวราพรเห็นเห็ดปะการัง <laughs> นี่ สวยงามมากเลย อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งนะ สิเลย งัดเลยนะ งัดเลยจ้ะ <laughs> สวยงามมาก อื้อหือ ดอกใหญ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกหน่อย อันนี้ อันนี้ก็กินได้เลยจ้ะพี่น้อง สวยมาก ได้แล้วหนึ่งดอกค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ ดอกงามมาก มื้อนี้เราจะเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆแหละ อากาศ อากาศหนาวกระดอ วราพรว่ามันบ่มีคนมา แต่ยังมีคนมาอยู่พี่น้อง เบิ่งเลยจ้ะ <coughs> มีคนมาหาอยู่เด้พี่น้อง อืม กลุ่มนี้ก็สวยค่ะ กลุ่มบักใหญ่ เป็นกออยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เมื่อกี้วราพรเจอฝรั่ง เพิ่นมาหาเก็บเห็ด หมากอูช หมากไอ้ ไอ้นั่นน่ะ เอาไปแต่ง เอาไปแต่งบ้านเทศกาลคริสต์มาสพี่น้องจ้ะ เพิ่นเอาไป หมากอุชเพิ่นเอาไปแต่งโต๊ะกินข้าวแต่งต้นแต่งบ้านเพิ่น โอ้พี่น้องจ๋ายังมีดอกสวยๆให้เราเก็บอยู่จ้ะ ตรงเนี้ยงอมางองมาแง่ง <laughs> ใช่ นี่ค่ะ ดอกนี้สวยมากใหญ่ ดอกใหญ่ค่ะ ครับ ดอกนี้ก็สวยมากเลยนะขาบักใหญ่พี่น้องจ้ะนี่ค่ะ อาจจะอมน้ำนิดหน่อยนะ แต่ขาเหลืองนี่ ดอกยังไงจ้ะนี่ค่ะตรงนี้ยังเป็นกออยู่เลยงามไหมจ้ะเฮ้ยพี่น้องจ้าตรงนี้ดอกใหญ่มึงจ้ะกอบักใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้ดอกใหญ่มากเลย เนี่ย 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 ใหญ่มาก เดี๋ยวเวลาพ่นจะเก็บพี่น้อง เดี๋ยวเขาเก็บน้ำกันจ้า ดอกใหญ่เป็นทางจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะเก็บให้ดูค่ะ โอ้โหเนี่ยใหญ่จริงๆนะ ดอกนี้ยิ่งใหญ่ค่ะมึงเดี๋ยวจ้ะ ดอกบักใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่ค่ะ มาพี่น้อง โอ้ใบไม้ปกมันดิพี่น้องจ้ะ ใหญ่เป็นทางอยู่ ไหนล่ะ เป็นทางไปนี่ โอ้แต่ตรงนี้ไม่เอาแล้ว เป็นทางไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ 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 จะเลี้ยวเห็นยากในจักหน่อย โอ้ ที่จริงมันโอ้ เออนะ อยู่ในก่อเฟิร์นอยู่ในก่อพี่น้อง <laughs> คันวราพรบ่งัดขึ้นเบิงไอ้สิบ่เห็นเนาะ ในก่อนี่แม่ เบิ่งเลยจ้ะอ้าว อ้าว เดี๋ยวต้องตั้งกล้องก่อน เจอที่ก็อยู่ในก่อเพีย หา ดูสิ <laughs> ขึ้นน่ะ เอา บัดนี้ดอกบ่หลุด ใส่ได้บ่ อยากหาเบิ่งอ่า ตลกนะเนี่ย เนี่ย เอาหลุด ใช้ได้อยู่ค่ะ ขึ้นในไงข้างในเนี่ย ไป จ้ะน้อง ว่าละ <coughs> ดอกนี้ข่างขอนใหม่ซุมนี้พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำไป <laughs> ไปใส่ตะกร้า เดี๋ยวพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะ อุ้ยตรงโน้นก็มีค่ะ อยู่ตรงโน้นก็มีตรงโน้นอะ ตรงโน้นอะพี่น้องก็มี เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนเนาะ สวยงามมาก จ้า เก็บเลยค่ะ กล้องมือสั่นก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เขามาเก็บเห็ดก่อน มื้อคริสต์มาสเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็จะโอ้ ดอกใหญ่ดอกใหญ่อ้ายดอกใหญ่พี่น้องจ๋า ดอกใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยมึงจ้ะ พอบ่มีคนมาเก็บ ใหญ่จ้ะ ใหญ่มากเลยตรงนั้นก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บตรงนั้นปาดวันนั้นเห็นก่อนนั่นงามมากเลยพี่น้อง อุ้ยตรงนี้มีเยอะค่ะ อุ้ยหลายหลายหลายอยู่หลายอยู่พี่น้องจ๋า หลาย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 ที่เทีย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  เทียแต่ว่ามันมันบัง มันบังใบไม้ซื่อๆจ้ะพี่น้อง มีเยอะค่ะตรงนี้แต่ แต่มันบังใบไม้เฉยๆค่ะ เนี่ยเห็นบ่ เน่าแล้วก็มีเอานี่ เห็นบ่บุก เดี๋ยวงัดงัดงัดเลือกเอา งัดเลือกเอาจะเลือกเอา เลือกเอา อันนี้ไม่ต้องเอาเอาไหมมันด่างนะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกวักใหญ่ เดี๋ยวเราพ่นจะพาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งดูค่ะเบิ่งดูพี่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องจ้ะ ดึงเลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงเลยค่ะ เอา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  คุณน่ะ ดึงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่ใต้ใบไม้ โอ้นี่ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ นี่ ดอกใหญ่มากเลยจ้ะพี่น้องคุณน่ะ ดอกใหญ่ขาก็ยังอวบอยู่เลยจ้ะ อ่ะ ไหนล่ะนี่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  หุ่นตรงนี้ก็มีเห็นปะนี่ ดอกบักงามตรงโน้นก็มีน่ะเป็นทางอยู่ว้ายตายแล้วอืมโอ้ยยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายเก็บได้อยู่ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้ะ สะอ่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยเก็บไปนี่กันพี่น้อง คือแบบเนี่ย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 ที่เวลาพ่อเห็นเป็นก่อ นี่ค่ะที่เห็นเป็นก่อนะพี่น้องจ้ะเห็นบ่ อยู่ใต้อยู่ใต้ที่เวลาพ่อบอกว่า ฝรั่งเพิ่นมาเพิ่นมามาตัดต้นอูชน่ะหนามไม่นี่หนามอูชป๊าดโถ ดอกบักใหญ่งามด้วยนี่ เนี่ยฝรั่งเพิ่นมาตัดเอาใบเนี่ยพี่น้อง ตัดเอาหมากอูช ไปแต่งบ้านจ้ะ เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย โอ้อันนี้ก็งาม เป็นกอๆเลยค่ะเดี๋ยว อืม ขอแคปชั่นรูปหน่อย งามบ่จ้าพี่น้องจ๋า ใหญ่ๆอวบๆเลยจ้า ขาเก็บเลยค่ะบานเพอเวอร์เพอเวยังกระเห็ดกระด้างเลยตรงเนี้ย ตรงนี้ยังเป็นกลุ่มอยู่พี่น้อง กรอบบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ค่ะ เห็นปะจ้ะ เห็นปะ นี่ ถ้าห้องงัดเนี่ย นี่ขึ้นมาเกินกำเลยนี่ นี่ เป็นกำเลยจ้ะ <laughs> นี่ก็มีค่ะ เอ้าโอ้ ป้าโถโอ้ยอีพ่ออีแม่ แม่เจ้า ดอกบักใหญ่ โอ้ ดูสิคะ แต่ดอกเล็กๆนี่ โอ้ย โอ้ย ใหญ่มากตรงนี้ ใหญ่มากแบบ อลังการ อลังการเลยค่ะอลังการเลยค่ะ โอ้ยอากาศหนาวๆแบบนี้ไม่มี ไม่มีคนมาเจอไม่มีคนมาเจอพี่น้องจ้ามีคนมาเก็บ มันก็ดอกใหญ่ตัวโอ้ยไปทางไปพี่ ไอ้เฮีย เฮียพี่น้องจ้า จ้ะ ทางไปเลยจ้ะ เก็บเลยค่ะ ครับ นี่ นี่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะวางไว้ใส่ วางไว้ก่อน นี่ มันเลยค่ะ ใช่อัพ ปุ๊บล่ะ เก็บกล่องไว้ ปุ๊บล่ะ หน่อยๆอยู่ก็ยังมีจ้ะ คือมันบ่ทันบานสงสัยคงจะบานบ่ได้แล้วล่ะเพราะว่า หนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันหนาวแล้ว นี่นี่นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ดอกนี้ใหญ่บัดนี้เอาเดี๋ยวสิเราบ่สิเบิ่ง พุ่นน่ะ ดอกนี้ยังใหญ่ครับ มีใต้ไม้นี้ ลำบากในจักหน่อย นะ เห็นบ่บุพี่น้อง มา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 เก็บเห็ดนำกันจ้ะ จ้ะ น้องจ้ะ นี่ค่ะเก็บวางไว้เลย เป็นทางไว้นี่แหละเดี๋ยวต้องเลาะหาตรงนี้แหละ อุ้ยนั่นนั่นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่อยู่โอ้ยฟังทางหลังมาแล้วพ่อยังมาทันได้เบิ่งอยู่ โอ้ยทางหลังก็มีพี่น้อง ทำไงดีป้าดนี่ดอกยังไง ตายตายแล้ว นี่ค่ะ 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 พี่น้อง แล้วพ่นเก็บกองไว้ ตรงนี้ นั่นเลยพี่น้องจ้ะ อากาศหนาวก็มีด้วย เดี๋ยวใส่กระตาก่อนจ้ะ อันนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะ ใหญ่ ตรงนั้นก็มี เก็บไปเก็บมาแล้วมันก็ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ครึ่งกระตาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ย่านคลิปมันยาวฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้วราพรด้วยเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าอีกเนาะพี่น้องเนาะมา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ